สวัสดีครับพี่น้อง พบกับสัมมะปิ Channel อีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ที่ พาพี่พาน้องมาเบิงวิวความสวยงามของสำนักสงฆ์เขาพระครูครับ ไปชมกันเลยครับพี่น้องไป
ฝากกดไลค์กดติดตาม แหน่เด้อครับ เข้ามาถึงแล้วก็มีมุมถ่ายรูป
ขอพรพระอุปคุตศรีตามวัน
รถ สวยๆครับ
เกิด
รถสองแถวประจำสำนักสงฆ์ครับ
บูชาแผ่นทอง นะครับตามกำลังศรัทธาได้เลยนะครับ
ข้างในก็ มีบริจาคกระเบื้องครับ ทำบุญบริจาคกระเบื้อง แผ่นละห้าสิบบาท แล้วก็มีบริจาคแผ่นทองครับ
จะพาเด้อให้เบิ่งเนี่ย
อธิษฐานสร้างวัดร่วมบุญกันได้นะดอกไม้ไหว้พระด้านนี้ ดอกไม้ไหว้พระพุทธ
มีทำบุญ ลอยดอกบัวตามวันเกิดครับ ตามจิตศรัทธาครับอันนี้
มาใหม่ๆดอกไม้ไหว้พระด้านนี้ กระทงดอกบัวขอพรพระอุปคุตศรีตามวันเกิดนะครับ ถวายสังฆทานพระไตรจีวรบูชาที่ตู้ได้เลยนะครับเตรียมที่กรวดน้ำ
ทำบุญลอยดอกบัวเสร็จแล้ว พาพี่พาน้องขึ้นไปข้างบนครับ
ด้านบนนี้ก็เป็นลานปฏิบัติธรรม
มาถึงข้างบนแล้วสวยงามครับ
มีพระประธาน องค์เล็กองค์ใหญ่
พระพุทธลีลา
พระพุทธลีลานาคบารมีพระพุทธรูปปางลีลาศิลปะสุโขทัยสูง
ยืนสง่า สวยงามมากครับ
สิบเอ็ด เมตรเก้าสิบเก้าเซนติเมตร
สูง ข้างหลัง วิวเป็นเขาข้างหน้าเป็นแม่น้ำ
ด้านหลังเป็นเขาด้านหน้าเป็นน้ำ
ฮวงจุ้ยอย่างดีเลยครับ มุมภาพมุมสูงของศรีราชา บรรยากาศน่ามาถ่ายรูปครับพี่น้อง แวะมาได้ครับ สำนักสงฆ์เขาพระครู บรรยากาศภาพรวม ถือว่าใช้ได้เลยครับพี่น้อง
แก้วนั้นเรียกว่ามณีนาคราชหรือว่าลูกแก้วจักรพรรดิ
มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆ
นะซึ่งเป็นลูกที่ใหญ่ที่สุดในประ
พญานาคชมเมืองครับ สวยงามครับ ลงมาข้างล่างก็สิมีให้อาหารปลาครับ พร้อมกับมุมนั่งพักผ่อนชมวิว นั่งชิลๆสบายๆครับ พักร้อน บรรยากาศโดยรวมถือว่า
เรียนเชิญเจริญศรัทธานะครับเอาดอกไม้ตรงนี้นะไหว้หลวงพ่อ
สวยงามครับ ข้างล่างก็จะมีมุมถ่ายรูปอีกมุมครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสัมมปิพาไป Channel เด้อครับ
เอาดอกไม้ธูปเทียนจุดธูป
มุมถ่ายรูปสวยๆ ธรรมชาติ น้ำตกที่เย็นสบาย หลังจากนั้นก็สิพาพี่พาน้องไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมก่อนกลับครับ
ครับ อี พี นี้ก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่รับชม ขอขอบคุณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ที่ได้มาถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมครับ สำนักสงฆ์เขาพระครู แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องน้อยๆ เป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ